เรานอนนอน
อ๋อหลับ หลับโชว์เหรอครับ
เขาเขาบอกว่าชาบูมาให้แล้วนะ ใช่ไหม
หลับน่ารักจังเลย
เอ็นดูคนนอนจังบรรยากาศมันน่านอนมากนะทุกคน
ใช่ครับฝนก็ตกแบบ
คือแบบว่า อืม
ดีมากเลยบรรยากาศ
มันอยู่สวิตเซอร์แลนด์
ถ้าวิฝนตกอยู่หิมะหรือเปล่า
เอาหมูหูแล้ว เพิ่งมีฝนนะ มีบอดี้การ์ด จ้องหน้าเขาเฉยๆ
ต้องหนักนะคะ
จ้องดูคอมเมนต์เขานี่
ขนาดหลับยังสวย
ใครบอก
บล็อกเลยครับบล็อกเลย
บอก มาหรือยังพี่อยู่รถแก๊ปเรา
ยังนี่นี่รถแก๊ปเราอยู่นี่
ไอ้กินแม่น้ำวันนี้เนี่ย
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอแต่ก็ว่างแล้วเนี่ย ต้มชาบูน่าจะอร่อยนะเนี่ย
อืม ชาบูเหรอพี่โย เมื่อคืนกินหมูกระทะ
ต้องบอกช่างยังไงถึงได้สีผมนี้ ก็เดินเข้าไปบอกช่างเอาสีผมที่หล่อที่สุดครับ เอฟ ซี จากสปป.ลาวสวัสดีครับ ขอนแก่นอากาศดีเท่าเชียงใหม่ไหมนะ อากาศก็เท่าเชียงใหม่ครับนี่เรากำลังคิดว่าเราอยู่ภูเขานั่นเนี่ยพี่โอก็นั่งกินกับโอวัลตินร้อนเมื่อกี้
อืม ใช่กินคนตินร้อน
อืม
น้ำโค้กเต็มวง
อยู่ไหน
น้ำโค้กให้ไปนะ ได้เลยค่ะ เต็มแค่เลย
น้ำโป๊กเต็ม
ค่ะน้ำโค้ก
มาอยู่มาอยู่มันใช้ไว